ค่ะดิฉันบิวตี้ตัวแทนจากกลุ่มทะลุวังนะคะขอเป็นตัวแทนในการอ่านกรนี้แด่สวศาลรัฐธรรมนูญและพวกสวะทั้งหลายที่ขัดขวางเสียงของประชาชน น่าอนาถอำนาจชั่วเศษสวะถึงขั้นจะจัดตั้งรัฐบาลให้ต้องพรรคนั้นต้องพรรคนี้เสือกอะไร เหี้ยเกินไปไม่เห็นหัวปวงประชา ยกหาเหตุ112ว่าต้องห้าม โคตรเลวทรามถ้าไม่เห็นเป็นปัญหา ถูกสังคมถล่มประนามขุดโคตรมาเลือกเหี้ยหามาไล่ฟ้องจ้องยัดคดี แต่ละตัวชั่วยโสสุดโอหัง อำนาจชั่วตัวหนุนหลังสั่งการชี้ ขวางมติประชาชนทั้งปัตตภี กูรู้ดีที่สั่งนั้นมันคือใคร มาร่วมกันฌาปนกิจเสสวะเผาเหี้ยหาพวกขยะประจานไล่ กูไม่ยอมมึงกดหัวอีกต่อไปเพราะอำนาจอธิปไตยเป็นของกู